แต่คนไข้สามารถรักษาทางร่วมก็ได้หรือว่าจะทางแผนปัจจุบันก็ได้หรือทางแผนไทยก็ได้อันนี้แล้วแต่คนไข้เนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่เจอเนี่ย พอเริ่มฉายแสงให้คีโมเนี่ย ตัวสภาพคนไข้ ก็จะ
drop ลง
ทรุดลง ไปเรื่อยๆอันนี้ที่ส่วนใหญ่ที่เจอนะแต่บางคนก็อาจจะไม่มีผลตรงนั้นก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า สภาพร่างกายของคนไข้ นะผมถึง เพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยที่ น็อกเนี่ยน็อกเพราะ การให้เคมีเสียส่วนใหญ่ นะฮะแต่ว่าในกลุ่มยาสมุนไพรเราก็จะรักษาแบบประคับประคองให้แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายให้ เนาะในส่วนของตัวสมุนไพรอย่างเข้าตำรับพวกกัญชาอะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะยาที่ไม่ได้ไปเข้าไปฆ่ามะเร็ง แต่มันก็จะไปตัดวงจรของมะเร็ง นะ คือความหมายมัน คนละอย่างกับ เคมีนะเคมีแน่นอนว่ามันเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็งเลย เซลล์ดีด้วยก็มันก็ฆ่า ทั้งเซลล์ดีทั้งเซลล์มะเร็งแต่ตัวยาสมุนไพรตำรับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเข้าไปฟื้นฟูก่อน ฟื้นฟูระบบร่างกายอวัยวะร่างกายเขาเรียกว่าฟื้นฟูธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟก็คือ ทั้งหมดเพื่อ ปรับสภาพจากความเป็นกรดให้เป็นด่างเขาเรียกปรับความสมดุลก่อนพอร่างกายเกิดความสมดุลมันแข็งแรง ภูมิต้านทานมันก็เกิดขึ้น ปรับ ตัวของมันให้เป็นเซลล์ปกตินั่นหมายความว่ามันก็คือลด การกระจายตัวของมันหรือว่ามันค่อยๆคืนสภาพกลับเข้ามาเป็นเซลล์ปกติได้ หรือ ในส่วนของยาเข้ากัญชามันก็จะไปตัดวงจรของตัวมะเร็งอย่างเช่น ตัวฤทธิ์ยามันลดเมาอยู่ละ ฤทธิ์เมาเบื่ออะไรต่างๆมันก็ทำให้ตัวเซลล์มะเร็งเนี่ย ต้องการ พลังงานมากขึ้น ต้องการน้ำตาลมากขึ้น หมายความว่ามันต้องการเอาแรงของมันในการแพร่กระจายในร่างกายเราให้มากขึ้น ทีนี้พอ ตัวยากัญชาที่เราให้เพิ่มโดสไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวมะเร็งเนี่ยมันยิ่งกระจายมันต้องการน้ำตาลต้องการพลังงานแต่เราให้คนไข้เนี่ยลดในกลุ่มพลังงานพวกน้ำตาลของหวานพวกนี้ลดลงเพราะงั้นเราให้มันอดอาหาร นะเราให้มะเร็งอดอาหารแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเองก็จะอดแบบ 100% แต่เราลดปริมาณลง แต่ไอตัวที่เร่งไปเผา น้ำตาลก็คือตัวกัญชา เพราะฉะนั้นไอพอตัวมะเร็งมันขาดสารอาหาร วงจรชีวิตมันก็จะสั้นลง หมายความว่ามันจะตายไวขึ้น การแพร่กระจายของมันก็จะลดปริมาณลง ที่ส่วนใหญ่ผม รักษาคนไข้เนี่ยหายแล้วก็ ตัวมะเร็งเนี่ยลดค่าลงก็เพราะว่ากระบวนการแบบนี้ แต่คนไข้ว่า ก็ถามว่าแล้วมันฆ่ามะเร็งไหมผมบอกมันไม่ได้ฆ่านะแต่มันไปตัดวงจรก่อนคำว่าตัดวงจรคือให้มันอดอาหารพอมันอดอาหาร มันก็ออกลูกออกหลาน แพร่กระจายในร่างกายเราไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วคนไข้จะน็อกเพราะว่า เวลาเขาให้คีโมมา ฉายแสงมาเนี่ยระบบร่างกายเขาเนี่ย มันจะแย่ระบบอวัยวะภายในเนี่ยมันจะแย่เพราะงั้นการให้ยาก็ไปฟื้นฟูอวัยวะ ส่วนอื่นๆที่มันถูกทำลายก่อนแล้วก็ไปยับยั้งมะเร็ง เพราะฉะนั้นเวลาเราให้ยาในกลุ่มนี้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดในการให้ยาเราเนี่ย จะปรับโดสไปเรื่อยๆปรับโดสกัญชานะ แล้วก็ตัวตำรับยาไม่ใช่กัญชาเดียวๆนะ ถ้าแพทย์แผนไทยก็จะเป็นตำรับยา เช่นตัวยาเพิ่มความเป็นด่างเข้าไปลดการอักเสบภายในเข้าไปตัดวงจรของตัวเซลล์มะเร็ง นะครับคนไข้อาจจะเลือกรักษาทางร่วมก็ได้ถ้าเกิดว่าหมอ ทางหมอแผนปัจจุบันเขา ยินยอม แต่ในส่วนของแผนไทยเราเนี่ยเราเป้าหมาย ของเราคือทางร่วมได้ทางเลือกได้ จุดประสงค์เพื่อให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ลดอาการข้างเคียงให้ได้มากที่สุด
ไม่อยากใช้ เรื่องของคีโมเรื่องของ
ครับ
รังสีอะไรเนี้ยค่ะเพราะว่า
ครับ
ประสบการณ์จาก ญาติ จากน้องเขาอะไรเงี้ย
ครับ
คือนั่นแหละค่ะว่าท้ายสุดก็คือเจ็บปวดแล้วก็ เสียชีวิต
ใช่อย่างเนี้ยถ้ารักษาในกลุ่มยาที่ผมวางนะ
ค่ะ
เกินปีอยู่แล้ว อันนี้เกินปีหรือ2ปี3ปีเกินอยู่แล้ว แต่ถ้าเริ่มให้ เคมีนะ มันจะสั้นลง แล้วดูผลในครั้งที่หมอตรวจว่า ก้อน ลดลงไหมหรืออาการโดยรวมเป็นยังไง
ก็ปฏิเสธการ
การให้คีโมฉายแสง
คีโมการฉายรังสีอะไรเนี่ย
เขาก็ยังงดไ
แล้วเขาก็จะงดไม่รักษาหรือไม่ได้ให้พบไม่ให้ยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะ
ม่พบ
รู้ยังไงเราก็ไม่รู้ว่า
นี่แหละนี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุด สิ่งที่โหดร้ายที่สุด สิ่งที่แบบ มันควรจะเป็นทางร่วมไม่ควรทิ้งคนไข้
ไม่เปิดโอกาสนะ
ไม่เปิดโอกาสเลยคือผม เสียใจนะ คือเขามองว่า แผนเขาเนี่ยคือถูกต้องที่สุดแล้ว แล้วก็ให้คนไข้เนี่ยเลือกเลยแบบถ้าเลือกทางนี้ก็ต้องปฏิเสธทางนี้
คือคิดว่าจะอย่างนั้นนะดูลักษณะแล้วอะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเปิดโอกาสให้เป็นทางร่วมก็ได้ไม่ใช่ว่ารักษาทางนู้นอย่างเดียวจนสิ้นสุดหนทางแล้วก็ให้มาทางเลือก ก็คือมันเหมือนกับปล่อยคนไข้มา ทิ้งอะ ให้มาตายกับเราอะ แทนที่รักษาตอนนี้รักษาให้มันควบคู่กันไปมันลดอาการข้างเคียง จาก เคมี ก็มาประคับประคองทางนี้อะไรเงี้ย เหมือนกันถ้าผมบอกว่าทางแผนไทยนะถ้าเกิดคนไข้มารักษาทางนี้ต้องไม่รักษาทางนู้นนะไม่เอายาทางนู้นถ้าทำอย่างนี้มันก็เกิดสงครามระหว่างแผนปัจจุบันกับแผนไทยใช่ไหม แทนที่จะ ทางแผนไทยให้ยาอะไร แบบไหน ก็ต้องเชื่อเครดิตของหมอแผนไทยด้วยว่าเราเชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรเขาเชี่ยวชาญทางด้านเคมี เพราะงั้นเนี่ยการรักษา เพื่อประคับประคองคนไข้หรือเพื่อรักษาคนไข้มันต้องเอาแนวทางที่มันให้คนไข้ มีทางออกบ้างมันไม่ใช่ว่า เอาทางตันให้คนไข้หมดเลย ไม่ไหว แต่อย่างว่าแหละคนละศาสตร์นะเขาก็มั่นใจของเขา ไอเราก็ มั่นใจของเราแต่เราก็พยายามที่จะ เปิดโอกาสให้คนไข้เลือกทางที่ดีที่สุด
เนี่ย คือเนี่ยเราจะไป พบแล้วก็ถ้าเขานั่นก็จะ คือก็จะถามเขาว่า ทำได้ไหมควบคู่กันถ้าไม่ได้เราก็จะปฏิเสธการรักษาทางนู้นนะคะเนี่ยที่มาหาคุณหมอเนี่ยค่ะเพราะว่า
ครับไม่ลองถามได้ ใช่
แล้วก็ให้ลูกมาฟังอะไรด้วยเนี่ยเพื่อรับข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจนี่ก็
ครับ ครับ
จะเรียนถามคุณหมออีกทีว่าถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถจะ ถ้าเขาปฏิเสธการ รักษาถ้าหากว่า เราจะใช้ควบคู่เนี่ย เราปฏิเสธได้เลยใช่ไหม
ก็ปฏิเสธได้บาง
ถ้าเผื่อ
ดีไม่ดีหมอเขาก็ปฏิเสธเราเองอยู่แล้ว
ค่ะนั่นสิคะจะช่วยประคับประคอง แล้วเดี๋ยว
ผมมั่นใจเนาะในส่วนผมอะผมว่าผมก็รักษาได้
เดี๋ยวอาจจะ
ในระดับหนึ่งหรือ คือมัน ถามว่ารับประกันไหมมันก็ไม่รับประกันเหมือนกันนะ แต่ว่าจากที่รักษาเนี่ยมัน คือผมเห็นคนไข้ที่ดีขึ้นคุณภาพดีขึ้นแล้วหายเนี่ยของเคสของผมเนี่ยเยอะหลายเคสแต่ทีเนี้ย ผมก็ต้องให้คนไข้นี่แหละตัดสินใจในการรักษาในทางเลือก
คือจะขอ
ตัวโดสกัญชาเนี่ยของผมมี ถึง 90% นะ 90% เนี่ย มันทดแทนมอร์ฟีนได้อยู่แล้ว
อืม
ครับมันทดแทนมอร์ฟีน เพียงแต่ว่า ตัวคนไข้เนี่ยรับได้ระดับไหนผมถึงบอกว่าตอนนี้ผมวางยาให้เริ่มแรงขึ้นไปเพราะว่าเป้าหมายคือผมจะต้องให้ได้วันหนึ่งนะ500 มิลลิกรัมถึง5กรัมต่อวัน ถึงจะยับยั้งมะเร็งทั้งหมดได้ เพราะงั้นพอผมวางยาได้เต็มที่ผมกดให้มะเร็งเนี้ย ให้หมดได้ แต่ถามว่าผมรับประกันไหมไม่แต่ถามว่าผมมั่นใจไหมมั่นใจ
ค่ะ
อ่า
ผมก็ศรัทธานะ
ครับ
ที่คุยเนี่ยผมก็ศรัทธา เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ผมก็ไม่อยากจะ ให้เคมี
ครับ
ก็นั่งคุยกันอยู่แล้วว่ายังไม่อยากให้เคมีเพราะว่า นั่นน่ะญาติเยอะๆก็เลยพอมาฟังก็รู้สึก
ครับ
ศรัทธา
ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า พอคนไข้ให้ เคมีมาแล้วเนี่ยจะ3คอร์ส4คอร์สอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งเวลาคนไข้มารักษาผมจะต้องฟื้นฟูคือจะต้องล้างเคมีแล้วไปฟื้นฟูอวัยวะก่อน ช่วงระยะเวลาเนี่ยฟื้นฟูเนี่ยเอายาไปปรับเนี่ยประมาณ3เดือนถึง6เดือน กว่าร่างกายจะกลับฟื้นขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นคือการรักษา ยับยั้งมะเร็งให้เต็มโดส
ครับเข้าใจแล้ว
นั่นหมายความว่าเคสที่เขาแบบ
เสียเวลา
แย่มาแล้วแย่มาแล้ว
ครับต้อง
แล้วเรามาต้องมาปรับ
ครับต้องเสียเวลา
ทาง ใช่ ถ้าคุณพ่อบอกว่ารักษาแผนปัจจุบันขออยู่แค่1 ปีนะผมให้เกิน1 ปี
ผมไม่ค่อยคำนึงถึงแต่ผมไม่อยากจะเจ็บปวด
ครับ
แค่นั้นเองเนี่ย
ตอนที่อยู่
ตอนที่อยู่กับลูกหลาน
ไม่อยากทรมาน
ก็สงสารเขา ว่าโอ้เราเจ็บปวดมากเนี่ยเขาก็เจ็บปวดด้วย
เขาก็เห็น
แต่ว่าถ้ามันไปเนี่ยไปเมื่อไหร่ก็พร้อม
ครับ
แค่นั้นครับ
เอาเถอะ ผมให้โดสยาที่ ไม่ทรมาน
ครับ อ่า
สุดท้ายนะเอาสุดท้ายเลยนะ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆพ่อหลับไปเลย
อ่านั่นดีฮะ
ไม่ทรมานแบบลุกมาโอ๊ยทรมานนู่นนี่นั่น หลับ สงบ ช่วงระยะเวลาที่เรามีลมหายใจพ่อ นับถือศาสนาอะไรก็
หา
นึกถึง
หา
พระ
นั่นต้องการแค่นั้นฮะ
ฟังธรรมะ ให้เห็นร่างกายสังขารเนี้ยมันเป็นอนิจจัง
อืม
มันเป็นวิบากกรรมของเราที่มา
ครับ
ทุกขเวทนากับ โรคภัยไข้เจ็บที่มัน
อืม
รุมเร้าเราทุกคนหนีไม่ได้ผมก็หนีไม่ได้
ครับครับ
ไม่ตายด้วยอุบัติเหตุก็ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือ อายุขัยวัยชรา แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ รักษา นะการที่เราจะเจอกันนะผมต้องบอกว่าการที่ ผมจะเจอคนไข้ และคนไข้ ตามหาหมอ ที่จะเจอผม มันก็ ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าหมอก็เยอะเนาะ
ครับ
การที่มาเจอกันมันก็มีเหตุปัจจัย
อืม
ว่า ทำไมเรามาเจอทำไมถึงไว้ใจหมอพิสิษฐ์ทำไมหมอพิสิษฐ์ถึงมาเจอคนไข้ที่มีแต่แรงปรารถนาดีอยาก ให้ดีขึ้นให้หายเอาล่ะถ้าถึงจุดหนึ่งที่มันสามารถชนะวิบากกรรมได้อย่างน้อย พ่อก็จะสงบ ทั้งกายทั้งจิตไม่ทุกข์ไม่ทรมาน
อืม ครับครับนั่นนะขอแค่นั้นครับ
ผม อธิษฐาน ตั้งแต่ ผมทำอาชีพหมอและตระกูลผมก็เป็นแพทย์นะ ผมขอให้ คนป่วยคนเจ็บใครที่มีบุญกรรมสัมพันธ์กันนะขอให้มาเจอผมในชาตินี้ภพนี้เพราะว่าผมเบื่อละผมไม่อยากมาเกิดละ เพราะงั้นผมอธิษฐานใครที่มีบุญกรรมสัมพันธ์ให้มาเจอผมผมจะใช้หนี้คืนครั้งสุดท้าย นี่คือสิ่งที่ผมปรารถนา แล้วผมไม่อยากเกิดเหมือนกันแล้วสิ่งที่ผมเจอกับคนไข้ทุกๆวันนี้เนี่ย เราจะสร้างครั้งนี้ชาตินี้ให้ดีที่สุด จบภารกิจเราตรงนี้เขาเรียกว่าเราทำหน้าที่
อืม
ถ้าเป็นทหารก็คือตายในสนามรบตายแล้วจบกันพอละ
ครับครับ
นี่คือในจิตเจตนาของผมเนาะ
อืม
เพราะงั้นการที่มาเจอ พ่อไม่ต้องกังวลว่า
ก็ผมเชื่อใจ
ผมจะ
เอาจริงๆนะที่คุ
เพราะผมรักษา
ยมาตลอดฟังมาตลอดเนี่ยผมเชื่อใจ
คนไข้ ครับ
ว่าอย่างน้อยอาการผมมันก็ เป็นหนักแต่ว่า
พ่อ ไม่หนักเลย
อืม
อาการตอนนี้นะ เขาบอกระยะ4แพร่กระจายผมมองแค่ระยะ1เพิ่งเริ่มต้น
อืม
เมื่อสมัย 200-300 ปีหมอแผนปัจจุบันไม่มีเนี่ย มะเร็งก็ไม่คนสมัยก่อนไม่รู้จักโรคมะเร็ง
ไม่รู้จัก
เห็นไหม
ก็ไม่รู้ว่าตายเพราะอะไร
พอสมัยใหม่ หมอก็บอกว่าอาการแบบนี้คือโรคมะเร็งเราก็กลายเป็นว่ามะเร็งมาควบคู่กับยาเคมีคีโมที่เขาป้อนเข้ามา ในสมัยก่อนโรคพวกนี้ก็โรคเป็นโรคหนึ่งที่ธาตุพิการ
อืม
ธาตุพิการมียาสมุนไพรเรารักษาเผ่าพันธุ์กันมา ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงหมอแผนปัจจุบันคนแรกเข้ามาแล้วเปลี่ยนวงการ ของแพทย์ทั้งหมด เรา ที่คงเผ่าพันธุ์ตั้งต้นตระกูลผมมาจนถึงทุกวันนี้กลายเป็นหมอชั้น2เพราะเขาจะไปชั้น1 ก่อน
ใช่
พอชั้น1สุดทางแล้วก็ค่อยมาชั้น2เขายึดครอง ทางสุขภาพไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเชื่อถือไม่ได้มันต้องเป็นวิทยาศาสตร์ หมอแผนโบราณ ในสมัยก่อนเราไม่ต้องอิงวิทยาศาสตร์ตำรับยาต่างๆเราใช้จริงตายจริงรอดจริง นั่นคือผลการวิจัยหรือผลการทดลองจริงๆสมุนไพรตัวนี้ผสมกับตัวนี้เป็นตำรับอย่างนี้รักษาโรคอย่างนี้ แล้วหาย เราก็เอาตำรับนี้มาถ้าตำรับนี้รักษาแล้วไม่หาย เราก็ไปเอาสมุนไพรตัวอื่นมาผสมเข้ามาเป็นตำรับนี่คือการวิจัยแบบ
ครับ
หมอแผนโบราณเห็นไหมฮะ เพราะงั้นตอนนี้พ่อกำลังย้อนกลับไปในอดีต พ่อไม่ต้องเสียใจว่า เราพลาดจากการรักษาแผนปัจจุบันแล้วทำให้ชีวิตเราสั้นลง
ไม่ ไม่เสียใจ ไม่เสียใจที่ไม่เสียใจที่พลาด
ครับ
ทางนู้น
ผมเห็นคนไข้มะเร็งมาเยอะ มีรถขายรถมีบ้านขายบ้านมีเงินในบัญชีทุกอย่างขายหมดหมดตัวและกลัวหมด อันนี้คือเรื่องจริง แต่รักษากับหมอแผนโบราณอย่างเรานะ คุณไม่ต้องขายบ้านคุณไม่ต้องขายรถทรัพย์สินคุณยังอยู่คุณไปแล้วยังเหลือไว้ให้ลูกไว้ให้หลาน ร่างกายไม่บอบช้ำอย่างน้อยสงบ
ครับ นั่นนะคือสิ่งที่พอใจ
ครับ ผมเองนะวันหนึ่งนะสมมุติว่าผมเป็นผมก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีที่สุด เหมือนที่บอกพ่อว่าวิบากกรรมของเรามันมีไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งมันเป็นผมก็ขอตายกับยาไทย ขอสิ้นสุดกับยาไทยผมจะไม่เอายาเคมีเข้ามาทุกวันนี้เมื่อสมัยที่ผมเปิดคลินิกผมเปิดทั้งแผนปัจจุบันทั้งแผนไทยตอนนี้ผม ตัดแผนปัจจุบันออกเอาแผนไทยอย่างเดียว เอาสมุนไพรอย่างเดียว เพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้เรารักษาคนฟ้า แล้วก็รู้ว่า มันถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ยาสมุนไพรของเรา นะเพราะงั้น พอมั่นใจ
ครับผมก็เชื่อใจคุณหมอ
นะครับ มั่นใจ แม่ก็ไม่ต้องกังวลนะแม่นะ ผมเข้าใจความรู้สึก
ครับ
ผมเข้าใจแล้วผม มีแรงใจที่ อยากจะให้ดีขึ้นและอยากให้หายวันหายคืน